ขอนำเสนอ ช่อนลุยสวนของพวกเรา JOH สามคนนะครับผม Channel ด้วยครับสวัสดีครับผม วันนี้พวกเรา สามคนเช่นเดิม JOH Channel อ่ะวันนี้เรามากันตัวเปล่าๆเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่เอามานะโอเควันนี้
อ้าว สวัสดีครับ
อ่ะพบกับเราสาม
เจนะครับวันนี้วันนี้นะครับมาทำตัวนี้ครับ
เออ เออเออเออจะเออจะ
โอ้ดังด้วย
ดังแป๊ะเลยอ่ะโอเค
อ่ะ
เมื่อกี้เป็นเบสนะเด้งเบสพอดีเลย
วันนี้อ่า เออเพิ่มเสียง เอาแล้วอ่ะวันนี้พบกับเราสามคน
อีกแล้ว
ตัวเปล่าๆแอป อึ๊บอ่าพอละเยอะและเยอะแล้วเราเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้ผมว่าเข้าป่าดงพงไพรเรา
อืม
ของผมมันไม่ได้
มาลงมาไหนนะลงมาแอฟริกาใต้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของผมมันไม่ได้
อ่า บินบินตรงมาบินบินตรงมาแล้วเนี่ย
ว่ะ
แอฟริกาใต้แห้งใช่เหรอ
ว่ะ
อ๋อเหรออันนี้อันนี้เปียกเหรอ
อันนี้เขียวชะอือ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้นัดมาไม่ได้นัดมาไม่ใช่ตกใจ
อ่าอ่า เอ้ย
อันนี้เรามาอยู่ที่ป่า
หินละผ่าน
หัว ไปไม่ได้ช่วงนี้ติดโควิดอยู่เป็นโควิด
อะไร
อันนี้เรามาอยู่ป่า เอาเมซอนอ่า
อ่าครับผมครับผม
อุ้ยงูไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มี
น่าวะ เหรอ
อ่าครับผมตอนนี้
ดังไปดังไป
กำลังมาแรงเลยโรคโควิดนะครับผมรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะล้างมือกันบ่อยๆนะ
โควิดเหี้ย
โควิดมาแรง
รักษาเนื้อรักษาตัวนะรักษาเนื้อมาดิอ้าวไม่ใช่เหรอ
เป็นเหี้ย
โควิดมาแรงเลยหนีเข้าป่าครับ
อ่า อืมหนีเขาป่าดีกว่าอยู่ในมงในเมืองไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไปพูดเยอะแล้วนะ
เออทำเลยดีกว่า
อืมแล้วเอ้ยเราไปหาปลาก่อนไหม
วันนี้เรามาทำ
ช่อนลุย
สวน
นี่ลุยป่าส่วนที่ไหนเนี่ย
ลุยป่า
ไป
เฮ้ยอยู่ไหน
เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ก็เลย
พอเรา เออ
อ่ะโอเคไร้สาระกันมามากแล้วโอเค
ไปเดี๋ยวไปจับปลากันดีกว่า
ไปดีกว่า มาไปเลยครับผมเราออกมาที่แม่น้ำเรียบร้อยนะ
ของของของ
นี่ อ่ะเอ้ยเรียกแม่น้ำมึงจะมาคุงมาคลอง
แม่น้ำตัวใหญ่ๆแม่น้ำอเมซอน
แม่น้ำแม่น้ำอะไรนะเราไปไหนกันนะเมื่อกี้นี้
อเมซอน
อ่ะแม่น้ำเมซอนนี่
อย่า
มีปลาปริญญาปลารงปลาโดเอ้ยอะไรชะดงชะโดด้วยนะอ่ะนี่
อย่า
เดี๋ยวจะมาหาปลานี่กันนะ เราจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะเฮ้ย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  เป็นไร
อุ้ยอะไรไม่รู้
ดึงยบเลยอ่ะ ดึงยบเลยอ่ะมันดึงยบเลยอ่ะ
ดึงขากูอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยไปแล้วอ่ะ
เหรออืมแม่งเอ้ยว่าในนี้คงไม่มีหรอกปลาเราไม่ได้เตรียมอะไรกันมาใช่ไหมล่ะเออ
ไม่ลงน้ำด้วย
แม่เออช่วงนี้เขาเรียกว่าการแย่เจ็บเท้านิดหน่อยครับแผลเราไปดูในนาไหม อ่าในนาแล้วนี่ดูดูนานี่
มีเหรอวะ
ปลาน้ำแห้งไง
อืม
น้ำแห้งเราอยู่ใน
เออ
ไปดิหาดิไปดิโอ้หาปลาเลยนี่ดูดูโอ้ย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  มีตะเข็บมีตะเข็บมาตะกล้องตามมา มาเลยตามพี่มา หาปลาดูดูดูสภาพมาเจอปลาไหมเนี่ยดูดูดูเลยดูเลย อืมอยู่ไหนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ หาปลา นี่นี่อะไรนะเรียกว่าอะไรนะนาอะไรนะนานะ
มาเลยตอน
เออนาในตอนนี้ดูนี่ดูนี่ปลาจริงไหมตะกล้องมาดิตะกล้องมา
อุ้ยเหี้ยเยอะ
มาตะกล้องมา
งานไม่ตอนนะ
อืมเฮ้ยดูนี่มีปลาไหมนะเฮ้ย ดูดิดูดิ โอ้ยกูนึกถึงยิบฟางนี้นึกถึงอะไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงนึงกูนึกถึงอันนี้เลยอะไก่อบฟาง
ไอ้ยี่มีแป๊บหนึ่งด้วยเหรอ
ไอ้แม่งเอ้ย
เออ
จับฟางนี้กูนึกถึงอะไรนะนึกถึงไก่อบฟางอะ ถ้าดูไก่อบฟางไปดูนู้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดให้ให้ทางนู้นนู้นนู้นมุมนู้นเลยมุมนู้นเลย
มีการเจอบอกแป๊บหนึ่งด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่รองเท้ากูจะหลุด รองเท้าจะหลุดแล้ว เฮ้ยหืมตาเข้ามาตาเข้ามาตาเข้ามา
น้ำไม่ทัน
อืมอืมไม่ใช่อยู่นี่นี่เฮ้ย
น้ำ เอาไม่ใช่
เฮ้ยเจอปลาช่อนว่ะเฮ้ย
ปลาช่อนไม่มีเกล็ดด้วย
สงสัยรู้
ไอ้นี่ไง
นี่ไง
ไม่ใช่เป็นขี้เลื้อน
มันแห้งไง
เออไม่แห้เออ
มันแผล แผลเกล็ดหลุดหมด
เด็ก เป็นขี้เลื้อนดูดิอืม อืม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 อุ้ย
ตายตายมือตายสัตว์
อุ้ยดิ้น อุ้ยดิ้นอุ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าตื่นไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูล้มจริง อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วเล่นเยอะแล้วไปทำเลยว่า
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
ต้องมีเดี๋ยวเยอะ
โอ้ยเจ็บ
ไอ้เหี้ยตะก๊อกสัตว์ขาเลยสัตว์เมื่อไรจะเสร็จไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ยหูแตกเลย
ไปไปเลย
มาดูเลย
แตกจริงๆเลย
มาดู ดู นี่
โอ้
แตกเลยได้แผลเลยนี่เป็นไงโอ้แตกเลย
สมจริงจัด
โอ้
ไปเราไปทำมันเถอะ
ไปเถอะ
ดูปลาช่อนครับดิได้มาแล้วจับปลาช่อนมา จับกันนาเลยเป็นไง
ดูที่แผลจน
อืม
คอยังขาดได้เลย
ดูดิคอขาดเลยแผลมาก
ไอ้เหี้ยมันรู้ไอ้สัตว์ตา
เออไปเราไปทำเลย
โอเคเราไปทำลุยสวนเลยวันนี้เราไปลุยสวนกัน โอ้ เจ็บจริงอ่ะเราก็เข้าป่าเหมือนเดิมนะ
อืมเหนื่อยเลยเมื่อกี้นี่
อยู่ในป่าเมซอนเหนื่อยเลยจับปลาเหนื่อยเลยหาปลามาโอ้โหอุ้ย
ทันเลยล่ะ
ปลาก็แทกซะโอ้โหเจ็บเลยดูนักแข้งแตกเลยนี่ นี่แผลนักแข้งแตกเลย โอ้เนี่ย
ไม่แตกธรรมดาแตกแตก
เออ
กลับเข้ามาในป่าเมซอนเหมือนเดิม
อืมนี่ปลาช่อนเรา มองหน้ากล้องดิ
คนจะสงสัยป่าวะ
ฮะ
สงสัยว่า
อเม
อะไร
อเมซอนแม่งมีตาด้วยไอ้เหี้ย มีคอ
เปล่าอ่ะอ่ะ
อ่ะ
ดูดิไปจับมาเก็ตเกิดอะไรก็พามาเรียบร้อยด้วยโอ้ แหมแหมว่ะ โอเคเรามาเริ่มทำเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปก่อเตาไฟ
เออเดี๋ยวก็เตาด้วยอะไรด้วย
ไป
ไป
ไปโอเคครับผม เราก็หั่นปลาที่เรียบร้อยแล้วนะ หั่นเป็นแบบนี้เลยท่อนๆอย่างนี้เลย นี่ท่อนๆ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 อ่า ท่อนเลย เรามาคลุกแป้งกันดีกว่า ฟางนี้แหละเรา นี่เป็นไง ไปหามาเมื่อกี้นะ <laughs> มีแป้งด้วย แป้งครับ สะบัดแป้ง สะบัดแป้งก่อนเอ้าเอ้ามานั่งอะไรกันข้างหลังอ่ะโอ้ ขอโทษขอโทษมองไม่เห็น โอ้โห
โอ้โห แก่ไปหมดแล้วมั้ง
โอ้โห รอดรอดรอดมองไม่เห็นมองไม่เห็นรอดเฮ้ย
กูเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยวะเนี่ย
โอเค เอาเลยคลุกแป้งเลย
ไปล้างกระทะดิ มึงลงไปแล้วมั้งลงไปเอาแต่เอ้ยเจนพูดผิด
คลุกแป้งก่อน
มั่มตลอด มั่มกู
แป้งเลยครับนี่ หายทั่วหายทั่ว
ใช่หรอ
โอ้คนอ้วก
ปลาอะไร เจอปลาลิ้นย่างแล้วครับทุกคน
ปลาเป็นหญ้าเยอะไว้แถวเนี้ย โอเคกูไว้ทั่วเลยนะ นี่เอาให้ขาวเอาให้ขาวเอาให้ขาวอย่างนี้เลยนะขาวนวลอย่างนี้เลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอเวลาติดเตาก่อนนะ ติดเตาแล้วเดี๋ยวทอดเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งโอเค อ่ะโอเคครับแล้วก็ก็เตา
ก่อไฟ
อ่าก็ไฟน่าจะร้อนในที่แล้วแหละ นี่นะเราก็ชุบแป้งทอดนะ ชุบเลยเรียบร้อยเราจะมาลงกันนะครับผมอ่ะเอาหัวลงไป
เออไฟดับไปแล้วนะ
มา ลุกเลยลุกเลยลุกขึ้นมา ลุกมาเลย นี่ดูดูดูเป็นไงครับผม
โอ้ นี่ซอยแค่หัวหรือไง
<laughs> เอาเป็นตัวตัวไปไง เอาหัวสุกก้อนแล้วก็เอาตัวไงเดี๋ยวเอาตัวนึงมา เป็นไงอุ้ย อุ้ยทำไมกระเด็น <laughs> โอเคครับผมนี่ เอาเลยทอดเลย ยาวไป นี่ครับ
เฮ้ยเนี่ยจะปักของหัวนะ
นี่ครับทอดเลยครับยาวๆไป โอเคครับนี่พี่วอยก็พริกปลานะ หืมสงสารปลาปลาเมื่อยหน่อยเลย <laughs> ปลาแม่งงอ ท้าเราน้อย
เหลืองนะเหลืองเลย
เออ
เมื่อกี้ตากล้องเราก็มาแล้ว
อ่าเมื่อกี้พี่ออยเป็นตากล้องแทนไปหน่อยอ่ะ
ตากล้องเราไปลุยจับปลาสบะ
บัว นี่แต่ว่าจะทำปลาตะบะลุยสวนอีกแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เอาแล้วนะ
ตากล้องเห็นเราทำแล้วแบบตากล้องอยากเล่นด้วย
อืมไม่ไหวแล้วนะ เจ็บ ขาไปหมดแล้วนะโอเค เราจะมา
เดี๋ยวดู reaction ไปกันเลย
อ่า ผมเราก็จะมาทำเครื่องยำกันนะผมฝีมือพี่เฮิร์ทไม่ต้องกลัว
คาดดิ
แซ่บอยู่แล้ว
คาดไปกับไอ้พวกเนี้ยต้องไปหาแล้ว
หัดตะไคร้ตะไคร้พี่ไหนวะไอ้เจ๊หัดตะไคร้หน่อยดิ เอ้ยตะกล้องไปตามพี่เจมาหน่อยดิ เอาเจนมึงเดินเลยตะไคร้อยู่นี่
เอาเหรอ
เอาใครมาเอ้ยตะไคร้ขึ้นตรงนี้เหรอ
โอ้
ปลาเมซอนแม่งไม่ธรรมดาเว้ย
โหเจ๋งจัดตัดหัวให้ด้วย
เออ
เฮ้ยมึงเดินเลยไปไหนเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
เออ
สงสัยบางตาม
อ่ะตะไคร้ใส่ตะไคร้นะผม
ขาดอะไรอีกขาดอะไรอีก
ฮะ
อะไรอีกเปล่า
แม่มกูด
อ่ะใบมะกรูดเหรอ
เออ
เอาเจ๊ใบมะกรูดหน่อยดิ
เอ้าเหี้ยแล้ว
เอ้าเอ้ยไอ้เอ้ยโต๊ะกระถิ่นมีใบมะกรูด
โอ้โหป้าเมซอนนี่สุดยอดนะครับ
โอ้โห โอ้โหใครจะลองมาดูมาได้นะ
หาอะไรเจอเลยครับผมเอาเถอะ
เออ อยากได้อะไรได้หมดเลยอะ
เอาขาดอะไร
ฮะ
ขาดอะไรอีกเปล่า
ว่า
แก้ม
ต้องมีแตงกวาว่ะ
หรอ
ต้องแตงกวาแก้มหน่อยไหมขาดแตงกวาหน่อยดิ
เฮ้ย
เอ้า
เฮียแตงกวาขึ้นต้นใต้ไม้ไผ่
เอา
นึกว่าหน่อไม้
เออน้ำไม้
โอ้
โอ้โห
แม่ง แหมเหมาะเจาะจริง ไม่บอกก็รู้ว่าเตรียมมา เอา
อ่ะครับผม
เย็นเลย
อ่ะโอเคย้ำต่อ เวลาตอนยำนะใช้น้ำพริก แม่ยายนอม <laughs> อ่ะนี่ครับน้ำพริกเผานะครับผมใช้ของแม่ยายนอม ไม่ของป้านะของยายนอมนะ
เฮิร์ต เฮิร์ต
อู้ โอเค thank you ตอนนี้น่าจะพอนะ เอาเกลืออีกป่ะ
หมดไปเลย
หมดเลยเหรอ
อืม
เราใส่พริกเผาเพื่อความ หอมหวานนะครับ
ผมมาถ่ายอีกทีไหม
น้ำไหน
น้ำนั่นแหละล้างมือ ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ย เอาเอาเอา
ไปดูไฟดิ
เฮิร์ต
ไฟนี้
เฮิร์ต
เฮ้ย
แบบนี้ติดดีมันเป็นเหมือน มันยาหรอ
เป่ามั่งเป่ามั่ง น้ำปลาครับผม น้ำปลาเราตวงอย่างนี้เลยนะสักพีนะใส่สักประมาณ สองช้อนพอเพราะว่า อันนี้นะจะมีความเค็มอยู่แล้วน้ำพริกเผาสองช้อนพอ
น้ำพริกเผาบ้านไข่เค็ม
อ่าอาอาจจะมีความเค็มอยู่แล้ว
หวาน
นี่ครับทุกคน
ปลาก็เริ่มสุกได้ที่นะ
โอ้ย น้ำมะนาวโดนแผล
นะได้อยู่
ให้อีกคลิปนึง
เดี๋ยวไปก็ไปตัดเอา เอาอยู่ในไฟครัวทำอะไร ลงไม่ไหว
เอาเอาคลิปสอง เวลา
ช่วงไปแล้ว
อร่อย อ่ะ ยำไว้แค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องทอดนี่ โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่พิงตอนปลาสุกนะ โอเคแล้วก็ทำอะไรไปที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
อ่านั่นแหละ
เจเพชรเราก็ ทำเสร็จแล้ว
เราก็ยำอืม
ก็เลยส่วนอืม
เราจะเทน้ำราดเลยนะ นี่ ราดลงไปเลย ราดลงไปครับผม อือหือ
แตงกวา หั่นปะ
หั่นหั่นหั่นเป็นแนวยาวนะ
ขวางมาได้เหรอ
อือหือ
อือหือ
โอ้โห คือมีดนี่แบบ
อือหือ
คมที่สุดในโลกอะไม่มีอะไรคมกว่านี้แล้วมีดอะ
อือหือ อือหือ
ลองนิ้ว ระวัง
นี่คมจัง
ยอด
อืมแล้วถ่ายรูปด้วยสวยเลยอะ
นี่ <coughs> โอ้ยลืมไปว่าจะพริก และไอ้นี่นิ้ว ก็เผ็ดอะดิ
อืม
ขอนำเสนอ ช่อนลุยสวนของพวกเรา JOH สามคนนะครับผม Channel ด้วยอ่าครับเราก็ทำเสร็จที่แล้วเราจะมาลองชิมกันนะ
อ่า
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะอืม
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของเรา
ให้เป็นกำลังใจของพวกเราสามคนให้ทำคลิปต่อๆไปอยากดูคลิปอะไรนี่เลยคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมจะสรรหาทำให้ทุกคนให้ดู อ่ะเฉือน เฉือน
โอ้โห ใส่ยากใส่เย็นจริง
<laughs> เอาพี่เจนพี่เจนลองคนแรก
โอ้ยร้อนค่ะ
เอาสิ เหมือนไอ้นี่นะอะไรนะกุ้งถังกุ้งถัง
อันนี้ไปช้อนถัง
ไม่ใช่ปลาช้อนถาด อือหือ
อืม
อ่ะแก้มหน่อยแก้มหน่อย
กล้องเรียก
เอา อ่ะต่อไปตอนพี่ออย
มีกลางด้วยเหรอ
เอาปลาไหนไม่มีก้างอ่ะ
อืม
ปะโก ปะต้องโกไม่มีกลาง
อืม
ต่อไปเราปะต้องโกลุยสวนดีกว่า
อืมเอ้ยน่าสน
อืมอร่อยอร่อย
อ่ะอันนี้ตามพี่ออยอ่ะ
ได้ไหม
อร่อย
อ่ะตัวลองดู
ลองจิ้มมันน้ำจิ้มได้
อืมอ่ะผมเอามีดปักไว้เลย ขออีกถุงหนึ่ง
เยิ้มๆเลย
อืม
อืม
อร่อยจริง
เป็นไงครับ ฝีมือเฮิร์ท Channel เนาะใส่ถุงก่อน
อืม
ใช่
อยู่กลางก็ดึงออกนะกินแล้วก็อยู่กลางไว้
ไม่อยากจับแล้วมันเปื้อนตอนนี้อืมจับได้แล้ว
อืม
โอเค เรามาลุยกันดีกว่าไหม
อืม
อืม
จัดไป
เดี๋ยวกล้องมาเลย
มาเลย
อืมอ๋อเอาให้กล้องดูชิมว่า
อ่ะให้ตะกล้องให้ตะกล้องทิ้งอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน อ่ะตะกล้อง เป็นไงตากล้อง
ครบ
บอกกล้องหน่อยดิสุดยอดไหม
สวยสวย
นะเอาครับ อืม แตงมาแตงมา อือครับ ไข่ไข่ไข่
เอาหยิบให้เออ
อ่ะ อือ
อ
อื
ื
อ
ม
นี่ สุดยอดยอดกล้องดูกล้องดู
นี่ไข่
อือ
ดู อ่ะเอาไปก่อนเลยหนึ่งคำ
เย็ด
อืม
เมื่อกี้บักเคิร์ดกินไปแล้ว
อืม
มันกินไข่ไป เราต้องกินไข่มั้ง
อือ
อืมของปลา
ชัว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 
อือ
อืม
คืออร่อยอ่ะ
ไปได้เหมือนมั้ง
อืม
ระวังตั้งนะครับ
อืม
บอกทุกเลยว่ะ
เออลืมบอก ตอนค่ำกลางคืนเนี่ย ใครดูว่าซื้อมาม่าเก็บไปด้วยนะ
อืม
สงสาร
เรามากินต่อดีกว่า มาแค่นี้กันพอ
อืม
เอางี้ล่ะพวกผมเจเพชร ลาไปก่อนครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ตัวจะ
subscribe และกดกระดิ่งเพื่อกดตามที่เพื่อกดติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะอยากให้พวกเราทำอะไรคอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวพวกเราจะทำตามให้ทุกอย่างเลย
แล้ววันนี้
โอเค
ลาไปก่อนคร
สัวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ